ตามตำนานเก่าแก่จากสแกนดิเนเวีย ผู้คนเชื่อกันว่า ภายใต้ป่าลึกที่ปกคลุมด้วยหมอกและหิมะ มีสิ่งมีชีวิตต้องสาปเกิดจากคำอธิษฐานที่ไม่ควรถูกเอ่ยในคืนพระจันทร์ดำ พวกมันถูกเรียกว่า Lindorm อสรพิษสองขา ผู้เฝ้าสมบัติ และเป็นสัญลักษณ์แห่งโชคร้าย เพียงแค่พบเห็นก็เท่ากับคำพิพากษาแห่งความตาย นานมาแล้ว เสียงลมโหยหวนเหนือป่าสวีเดนตอนค่ำ เอริกเดินลุยหิมะไปยังบ้านเก่าของพ่อ เขากลับมาที่นี่เพราะแม่ป่วยหนัก และบ้านกำลังจะถูกยึด พ่อเคยเตือนเขาเสมอว่า อย่าไปที่ถ้ำร้าง ที่นั่นมีสิ่งที่มนุษย์ไม่ควรพบ คืนแรก เอริกพบสมุดบันทึกของพ่อ ในนั้นเขียนถึงถ้ำ Lindorm และสมบัติที่สามารถพลิกชีวิตได้ แต่แลกด้วยคำว่า การสังเวยบางสิ่งที่รักที่สุด เอริกคิดถึงแม่และหนี้สิน เขาตัดสินใจทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว เอริกเดินเข้าป่า ยิ่งลึกยิ่งรู้สึกเหมือนถูกจ้องมอง มีเสียงกระซิบเหมือนคนเรียกชื่อเขาอยู่ใต้ดิน หิมะตกหนัก แต่พื้นดินกลับอุ่นอย่างผิดปกติ เขาเจอปากถ้ำสูงและดำสนิท ข้างในสว่างด้วยแสงทองสลัว เหมือนมีไฟลอดออกมาจากกองสมบัติ ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงเลื้อยยาวๆ และเสียงหายใจร้อนผ่าวจากความมืด ดวงตาคู่หนึ่งลืมขึ้น มันคือดวงตาของ Lindorm เจ้ามาเพื่อสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องการ โอกาสครั้งสุดท้ายใช่ไหม เอริกชะงัก แต่ความอยากได้ชนะความกลัว ใช่ครับ ขอเพียงช่วยแม่ของผม ผมยอมทุกอย่าง Lindorm เงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบว่า ดี แต่เจ้าต้องให้สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตแก่ข้า เอริกคิดว่าชีวิตตัวเองคือสิ่งที่มีค่าที่สุด เขาตอบตกลง Lindorm จึงมอบเหรียญทองโบราณให้หนึ่งเหรียญ ลายสลักเหมือนงูกำลังกินหัวใจมนุษย์ หลังกลับมาบ้าน แม่ของเอริกหายป่วยราวปาฏิหาริย์หนี้ก็ถูกลบจากระบบธนาคารทั้งหมด ทุกอย่างดีเกินจริง แต่คืนต่อมา เอริกฝันเห็นแอสตริดแฟนสาวของเขากำลังจมน้ำในบ่อน้ำกลางป่า มีงูดำขนาดใหญ่พันร่างเธอแน่น และ Lindorm พูดว่า ข้าจะมาเก็บสิ่งที่เจ้าสัญญา เอริกตื่นขึ้นมาพร้อมเหรียญทองที่เริ่มหลั่งเลือดสีดำ เขารีบไปหาแอสตริดทันที พบว่าเธอกำลังถูกหลอกด้วยเสียงกระซิบจากป่าทำให้เธอเดินเข้าป่าไปเรื่อยๆ ราวกับถูกเรียก เอริกวิ่งไปดึงเธอออก ขณะเดียวกันพื้นดินสั่นไหว เหมือนมีอะไรยักษ์ใหญ่เลื้อยอยู่ใต้ดิน
เอริก ฉันเห็นผู้ชายแก่ในฝัน เขาบอกว่าเธอทำข้อตกลงกับอะไรบางอย่าง
เอริกกลัวสุดขีด เขาเริ่มเข้าใจความจริงทีละน้อยว่า สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต ไม่ใช่ชีวิตของเขา แต่มันคือเธอ Lindorm ต้องการแอสตริด เอริกพาแอสตริดหนี หิมะพัดรุนแรง เสียงเลื้อยยักษ์ไล่ตามอยู่ไม่ห่าง พวกเขาหนีไปถึงบ่อน้ำที่อยู่กลางป่า พื้นดินแตกน้ำดำเริ่มพุ่งขึ้น Lindorm โผล่ขึ้นเต็มตัว งูยักษ์สีดำอมเขียว มีมงกุฎกระดูก บนหัวเกล็ดสะท้อนวิญญาณที่มันถูกกลืนมาเป็นร้อยปี เจ้า สัญญาแล้วเอริกส่งหญิงผู้นี้มาให้ข้า เอริกยืนกั้นไว้ร้องลั่น แอสตริดกลัวจนตัวสั่น แต่ไม่ยอมทิ้งเขา ไม่ เอาชีวิตฉันไปแทน Lindorm หัวเราะเสียงต่ำ ชีวิตของเจ้าไม่มีค่าสำหรับฉันแล้ว แต่หัวใจเจ้ามีค่ามากกว่านั้น และหัวใจของเจ้าคือ นาง แอสตริดร้องไห้เธอเพิ่งรู้ว่าเขารักเธอมากแค่ไหน เมื่อ Lindorm กำลังจะจับแอสตริด เอริกผลักตัวเองต่อหน้าเธอ งั้นเอาหัวใจของฉันไป แต่ต้องปล่อยเธอ Lindorm ชะงัก ดวงตาทั้งหมดสั่นราวกับสับสน เจ้าเลือกสละสิ่งสุดท้ายได้จริงหรือ Lindorm ไม่ได้ต้องการฆ่า มันต้องการพิสูจน์ความรักแท้ เพราะครั้งหนึ่งมันเคยเป็นมนุษย์ คือชายผู้ยอมสละความรักเพื่อสมบัติ จึงถูกสาปให้กลายเป็นอสูรเฝ้าสมบัติชั่วนิรันดร์ ไม่มีใครเคยเลือกความรักเหนือความโลภนอกจากเอริก ร่างของมันเริ่มแตกเป็นแสงแล้วสลายเหมือนปลดปล่อยคำสาป ทั้งสองกอดกันท่ามกลางพายุหิมะที่เริ่มสงบ เอริกพูดเสียงสั่น ผมไม่ขออะไรแล้ว ขอแค่คุณอยู่กับผมก็พอ แอสตริดร้องไห้และพยักหน้า สมบัติที่แท้จริง เป็นสิ่งที่มนุษย์หลายคนมองเห็น ก็ต่อเมื่อเสียมันไป